ช่วงนี้ในประเทศเนเธอร์แลนด์เริ่มกลับเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้งแล้วนะคะ และใบไม้ก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองสีน้ำตาล แล้วก็เริ่มหล่นลงสู่พื้นดินค่ะ บรรยากาศของวันเสาร์ที่มีหมอกจางๆ พี่เจฟกำลังจะขับรถบรรทุกกลับไปประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็จะกลับไปที่บ้านค่ะ งานของพี่เจฟเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ลืมที่จะต้องกลับบ้านทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่ามีโปรและแมวรออยู่ที่บ้าน โปรอยากไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่พี่เจฟกลับบ้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นเวลาพักผ่อนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์หรือว่าวิดีโอยาวๆมาฝากเพื่อนๆเลยนะคะ อาทิตย์หน้าโปรเตรียมตัวที่จะเข้าอบรมเกี่ยวกับการทำงาน เพื่อที่จะต้องทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่แอบบ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าโปรกับพี่เจฟนั้นไม่ค่อยสะดวกที่จะไปอบรมหรือว่าทำงานเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ไกลกัน แล้วก็เวลาที่โปรต้องไปอบรมนั้น พี่เจฟก็จะต้องลางาน แล้วการที่โปรต้องเข้าอบรมเกี่ยวกับการทำงานนั้น ต้องเข้าทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงนั้น มันก็เป็นเรื่องยากๆที่โปรจะต้องหางานทำค่ะ จริงๆโปรควรที่จะต้องดีใจที่จะมีงานทำและมีเงินเดือนนะคะ แต่ว่าพี่เจฟมองว่าพี่เจฟนั้นดูแลโปรไม่ดีหรอถึงต้องออกไปหางานทำอีก เรื่องนี้เราเคยทะเลาะกันด้วยล่ะค่ะ จริงๆบ้านอื่นอาจจะอยากทำงานด้วยกัน แล้วก็หารกันคนละ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ แต่ว่าบ้านนี้พี่เจฟอยากดูแลโปรแล้วก็ให้โปรอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกค่อนข้างอันตรายค่ะสำหรับเอ่อพี่เจฟที่อยู่ไกล ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คือกลับมาดูแลโปรไม่ทันนะคะ เรื่องนี้เราพูดกันบ่อยมากเลยค่ะว่าจริงๆต่างประเทศมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น แต่ในกรณีคู่ของเรานั้นที่อยู่ไกลกันก็เลยต้องเป็นห่วงกันเป็นพิเศษค่ะ เราอาจจะเคยเห็นคนที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็บ่นว่า เออเนี่ยมันไม่ได้สบายอย่างที่คิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานหรอกค่ะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องระยะทาง แล้วก็ความมืดในช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูฝนที่จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในต่างประเทศนั้นช่วงฤดูหนาวก็จะมืดเร็วมากนะคะ ดูเหมือนอันตรายเงียบทุกคนเข้าบ้านนอนกันหมดแล้วค่ะ ฤดูฝนฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะ การเดินทางไปทำงานนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบาก พอถึงที่ทำงานแล้วทุกคนก็สามารถมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรของตัวเองไปไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้นค่ะ สำหรับตัวโปรเองนะคะ ตอนมาใหม่ๆนั้นโปรดื้อมากเลยค่ะ เพราะว่าอยากทำงาน อยากช่วยแบ่งเบาภาระ เพราะว่าถ้าวางแผนที่จะสร้างอนาคตด้วยกัน โปรไม่อยากให้พี่เจฟเดินทางไปทำงานในต่างประเทศตลอดนะคะ อยากให้ทำงานอยู่แค่ภายในประเทศค่ะ ต่อให้ขับรถบรรทุกก็อยากให้ขับรถบรรทุกอยู่แค่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ปัญหาก็คือพี่เจฟเคยได้เงินเดือนเยอะแล้ว แล้วไม่อยากกลับมาได้เงินเดือนน้อยค่ะ เพราะว่าการทำงานในประเทศตัวเองนั้นแค่ภายในนั้นเงินเดือนจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ พี่เจฟก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ เพราะว่าไปทำงานต่างประเทศตลอดเลย แล้วก็ให้โปรแล้วก็แมวอยู่บ้านนะคะ โดยที่พี่เจฟทำงานคนเดียวค่ะ แล้วมีเงินเยอะเพื่อที่จะมาเลี้ยงเราทั้งครอบครัว นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่โปไม่มีเป้าหมายในการเรียนภาษาเพื่อที่จะสอบแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงแมวค่ะเราไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกมันก็เลยความสำคัญของการเรียนการสอบภาษานั้นก็เลยน้อยมากเลยค่ะที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าต่อให้ออกไปเข้าสังคมเข้าไปเจอคนนู้นคนนี้โปก็ไม่ได้เป็นคนช่างพูดช่างคุยหรือว่าอยากออกไปใช้ชีวิตขนาดนั้นค่ะและอยู่บ้านก็เป็นความสุขนะคะไม่ได้ทำให้โปเป็นโรคซึมเศร้าแต่อย่างใดเลยค่ะเพราะว่าชอบอยู่กับแมวกลับกันค่ะโปไม่ชอบออกไปยืนยิ้มยืนคุยกับคนนั้นคนนี้ค่ะเพราะว่าโปค่อนข้างที่จะไม่ชอบของกลิ่นของคนที่ตัวสูงๆตัวใหญ่ๆอะค่ะเพราะว่าที่นี่เขาสูบบุหรี่กันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ใส่น้ำหอมกันเยอะมากยิ่งคนไหนที่สูบบุหรี่ด้วยแล้วก็ใส่น้ำหอมด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ไมเกรนขึ้นสมองโปมากเลยค่ะแต่จะบอกว่าก็ไม่ใช่กลิ่นแบบนี้กันทุกคนหรอกนะคะหมายถึงว่าเวลาที่ต้องเข้าสังคมไปทำงานแล้วก็พบปะผู้คนนะคะเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะคบกับคนแบบไหนเจอกับคนประเภทไหนนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาบน้ำไหมหรือว่าสูบบุหรี่ไหมอะไรประมาณนี้แหละค่ะอันนี้ไม่ใช่การอัมบูริจี้กันนะคะแต่หมายถึงว่าเพราะว่าสุขภาพของเรานะคะที่เป็นไมเกรนมันไวต่อกลิ่นอะไรแบบนี้มากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลิ่นในฟาร์มกลิ่นสัตว์อะไรเงี้ย happy มากเลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆกับความเป็นธรรมชาติของที่นี่เลยนะคะเพราะว่าเออที่นี่มันเป็นอากาศที่ค่อนข้างที่จะ fresh มากเลยค่ะเวลาที่เอ่อตอนเช้าตอนกลางวันตอนเที่ยงตอนเย็นน่ะมันก็เป็นอากาศที่ดูเหมือนจะเป็นตอนเช้าตลอดเวลาเลยค่ะอากาศเย็นๆอากาศดีค่ะขอบ่นนิดๆขอบ่นกรุบกริบนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเรียนแล้วก็ต้องไปสอบให้ผ่านค่ะเพราะว่าข้อดีของการเรียนข้อดีของการสอบผ่านมันก็ดีที่เราจะได้เรียนรู้ภาษาได้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจเวลาที่คนอื่นพูดด้วยนะคะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำตามกฎเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเคยดื้อแล้วก็บ่นกับพี่เจฟว่าจะกลับไปอยู่ไทยแล้วไม่อยากอยู่แล้วเนเธอร์แลนด์สุดท้ายแล้วพี่เจฟก็เศร้าค่ะเสียใจต่อยปลั๊กไฟสวิตช์ไฟพังไปแล้วค่ะครั้งหนึ่งยอมรับเลยค่ะว่าถ้าเกิดไม่ได้เจอคนรักที่ดีหรือว่าแฟนดูแลไม่ดีก็คงกลับไทยไปแล้วค่ะเวลาที่ทะเลาะกันนะคะเวลาที่มีปัญหากันโปจะชอบบ่นค่ะว่าโปจะกลับไทยค่าตั๋วเครื่องบินเวลาทะเลาะกันไม่เคยแพงสำหรับโปนะคะแล้วก็โปจะเป็นคนที่เออวางแผนชีวิตไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วที่ไทยที่โปเคยวางแผนไว้แล้วว่าโปจะใช้ชีวิตแบบไหนโปก็เลยไม่ได้กลัวที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ได้กลัวที่จะเป็นโสดเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนแต่ว่าการมีแฟนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออเราต้องวางแผนใหม่มันก็เลยเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตค่ะพอพูดไปแล้วนะคะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคน fierce ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชนะอะค่ะก็เสียใจค่ะที่ทำให้คนที่เขารักเราอะเสียใจ เราก็เลยเนี่ยแหละค่ะต้องเรียนต่อไปต้องสอบให้ผ่านเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันค่ะเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราไม่ได้อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ย้ายกลับไทยเราก็อยากให้อยู่ผู้ชายคนนี้แหละให้คนที่เขารักเราให้คนที่ดีกับเราเนี่ยแหละค่ะย้ายไปอยู่กับเราด้วยทุกที่อยู่ที่ไหนก็อยากอยู่ด้วยกันค่ะก็ต้องเรียนต่อไปแล้วก็ต้องสอบให้ผ่านอยู่ดีทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วผ่านมานานแล้วค่ะสมัยที่โปดื้อๆแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากทำนู่นอยากทำนี่มีไฟค่ะอยากทำงานเรียนจบเรียนสอบผ่านปุ๊บมีงานทำมีเงินเดือนจะต้องวางแผนชีวิตในต่างประเทศอย่างงู้นอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ตัวแล้วค่ะถึงแม้ว่าโปรจะไม่เคยอวดเงินเลยนะคะแต่ว่าพี่เจฟเขาก็ให้เงินใช้ค่ะโปรอาจจะไม่ได้พูด ในแง่มุมนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนที่พี่เจฟน้อยใจพี่เจฟก็พูดขึ้นมาเลยค่ะว่า เออผู้ชายคนอื่นน่ะเขาให้เงินแฟนเขาใช้ไหมอะไรเงี้ยคือในความรู้สึกตอนนั้นฉันก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะแล้วรู้สึกว่าฉันก็ทำงานได้นะมีเงินเดือนของตัวเองได้แล้วก็ทำได้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเธอลองไปคบคนอื่นดูไหมเล่าจะได้รู้เมื่อก่อนจะเป็นคนพูดไม่คิดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนโตขึ้นมั้งคะก็เลยเปลี่ยนคำพูดใหม่แล้วค่ะเวลาที่ไม่พอใจพี่เจฟจะบอกเลยนะคะว่าเนี่ยเธอจะต้องมีชีวิตแย่ๆแบบนี้ไปกับฉันตลอดชีวิตของเธอเลยแล้วพี่เจฟก็จะหัวเราะค่ะพี่เจฟจะไม่ชอบบ่นนะให้พี่เจฟนะไปเจอผู้หญิงคนอื่นแต่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะอยู่กับชีวิตแย่ๆแบบนี้กับพี่เจฟไปตลอดให้พี่เจฟเจอโปรแล้วก็โดนโปรบ่นไปตลอดอะไรแบบนี้พี่เจฟจะหัวเราะค่ะเขาจะไม่ซีเรียสเขาบอกว่าเออก็ได้ฉันจะอยู่กับเธอแบบนี้ไปตลอดและเธอก็จะต้องติดอยู่กับฉันไปตลอดแล้วก็จะหัวเราะกันสองคนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากการทะเลาะกันเป็นการบ่นแบบหยอกล้อกันซะมากกว่าค่ะประมาณว่าถ้าเกิดว่าเออถ้าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีเราเป็นคนที่แย่เขาก็จะต้องติดอยู่กับเราไปตลอดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรแย่ๆเราก็จะต้องติดกับเขาไปตลอดเหมือนกันค่ะเวลาที่มีความสุขก็มีความสุขด้วยกันเวลาที่มีความทุกข์เราก็มีความทุกข์ด้วยกันอะไรประมาณนั้นค่ะไม่ได้ทะเลาะกันแล้วแล้วเมื่อก่อนที่ทะเลาะกันนะคะตลกมากเลยค่ะที่กลับมาดีกันเพราะว่าวันรุ่งขึ้นแม่พี่เจฟครอบครัวพี่เจฟจะมาเยี่ยมจำไม่ได้ว่าเป็นวันเกิดเออเป็นวันเกิดพี่เจฟแล้วก็เออครอบครัวอยากมาหาแล้วพี่เจฟก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นยกเลิกดีไหมแล้วโปรก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่ายกเลิกไม่อยากให้ครอบครัวเขารู้ว่าเราทะเลาะกันสุดท้ายแล้วก็เลยไปกอดพี่เจฟค่ะขอโทษเพราะว่าโปรักพี่เจฟแต่ว่าโปรักครอบครัวพี่เจฟมากกว่าโปเกรงใจกับครอบครัวเขามากกว่าค่ะ พี่เจฟเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะมันเป็นเพราะว่าความดื้อของเราเองค่ะมาอยู่บ้านเมืองเขาแทนที่จะปรับตัวเข้าหาเขานะคะกลายเป็นว่าผู้ชายเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาโปรก่อนค่ะเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาโปรทุกอย่างเลยพอผู้ชายดูแลดีทุกอย่างแล้วก็เอาใจใส่นะคะกลายเป็นว่า เราที่เคยมีไฟค่ะไม่มีไฟอย่างที่เขาบอกแหละค่ะว่าถ้าเกิดผู้หญิงเราอ่ะไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ออกไปเจอสังคมเราก็จะไม่ชอบแต่งตัวไม่ชอบแต่งหน้าแล้วก็กลายเป็นว่า เออ อิ่มตัวกับความที่ไม่ทำงานทำการค่ะ โปรก็เลยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องไปอบรมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ จะต้องเจอคนเยอะๆ แล้วก็ต้องเอ่อแนะนำตัวเองไหมว่าเราทำอะไรอยู่ทำงานอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเนเธอร์แลนด์แบบไหนนะคะ ซึ่งในการอบรมครั้งนี้ก็จะมีแค่โปรค่ะที่เข้าไปรวมกับคนใหม่ ที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็สอบเพื่อที่จะอาศัยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ พี่เจฟจะไม่ได้เข้าไปด้วย และงานที่โปรทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นงานที่ได้กำไรเยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะเอาของเข้ามาเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นการเคลียร์ของเก่า เพื่อที่จะขายออกไปในราคาถูกๆค่ะ ครั้งก่อนเดือนก่อนนั่นก็คือขายเท่าทุนไปเพราะว่าเออเลือดจางแล้วก็ไม่มีแรง แต่ว่าเดือนนี้ก็ได้กำไรหลักหมื่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะมีนัดไปเจอกับครอบครัวพี่เจฟค่ะ เป็นการทานอาหารเย็นกัน ก่อนจะไปก็มีเวลานิดหน่อยค่ะ ก็จะทำการแยกขยะนะคะสำหรับพลาสติกต้องลอกออกก่อนค่ะ แล้วก็เก็บแค่กระดาษค่ะ ทิ้งในกล่องที่เอ่อสำหรับทิ้งกระดาษเท่านั้น กล่องที่บ้านมีเยอะมากนะคะ ก็จะมีกล่องไว้สำหรับให้แมววิ่งเล่นด้วย แล้วก็มีกล่องที่เอ่อขนสินค้ามาจากประเทศไทยด้วยค่ะ เพื่อที่จะเอามาขายที่นี่กำไรไม่ได้เยอะมากค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอเพื่อที่จะบอกกล่าว หรือว่าทำวิดีโอเพื่อที่จะโชว์นะคะ ว่างานเราดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าก็เป็นการที่ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็กำไรก็อยู่ที่หลักหมื่นค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาได้เงินเดือนกันเป็นแสนเลย โปรก็เลยไม่ได้มาทำคลิปวิดีโออวดเพื่อนๆกันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็อยากทำคลิปที่มันค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมด้วย แล้วส่วนตัวเองแล้วอ่ะก็ไม่ได้จ่ายภาษีเองค่ะ เพราะว่าพี่เจฟเป็นคนจ่ายให้ภาษีนำเข้านำสินค้ามาขายในต่างประเทศ ทุกอย่างพี่เจฟเป็นคนทำให้ค่ะโปรใช้ชีวิตแบบนี้จนทำคนเลิกกันมาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเอาชีวิตของโปรไปเปรียบเทียบกับชีวิตของเขาค่ะ เขาก็เลยเลิกกับแฟนค่ะ คนคนนั้นก็คือเอ่อพี่ชายของแฟนโปรเองค่ะ ตอนนี้โสดอยู่นะคะ เพราะว่าผู้หญิงแฟนของเขาอ่ะเอาชีวิตของโปรกับของเขาไปเปรียบเทียบกัน เพราะว่าพี่เจฟดูแลโปรดีกว่า ที่จะแบบไม่ให้โปรออกไปทำงาน แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตอยู่บ้านเลี้ยงแมว ส่วนตัวเขานะคะเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงนิสัยดีเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำงานเก่งค่ะ เป็นผู้หญิงในยุโรปที่ทำงานแชร์กับผู้ชาย ห้าสิบห้าสิบ ก่อนหน้านี้ก็รักกันดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามีโปรเข้ามาแล้วมีคนมาเปรียบเทียบนะคะ เขาก็เลยน้อยใจค่ะ เก็บของแล้วก็ย้ายกลับประเทศไปแล้วนะคะ ตอนนี้โปรชอบเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนคนแรกเลยค่ะ ที่อยู่ในต่างประเทศ และวันนี้จะเป็นวันที่เรานัดทานข้าวกันโดยที่ไม่มีเขาอยู่ในทริปด้วยค่ะ
Verrot. Mijn handrem blijft niet zitten.
Oh, ja.
Oh. Tenminste één.